สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม CarX ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถที่อยู่ในระดับ tier ต่ำแต่สามารถรีดคะแนนได้ดี หรือว่ามีประสิทธิภาพในการ drift เนี่ยค่อนข้างจะสูงครับผมรถที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยจะเป็นเจ้ารถคันนี้เลยครับเป็น Mazda RX-8 นะครับลายที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นลายที่ผมแต่งไว้เมื่อนานมาแล้วถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่เนิ่นนานจะเห็นตอนที่ผมทำคลิปแต่งลายนี้ด้วยนะ คือรู้สึกว่าภูมิใจนะครับได้แต่งลายเองในเกมนี้ <laughs> แต่มันก็จะมันไม่ค่อยสวยมากเลยครับทุกคนเลยพี่ก็ทำได้แค่นี้เลยนะครับถามว่ารถคันนี้เนี่ยที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยมันดียังไงและมันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนนี้เลยรถคันนี้เป็นรถที่อยู่ในระดับ tier 2นะครับทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นรถ tier 3ครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมเกมมัน drop ลงมาให้อยู่ระดับ tier 2เพราะว่าแรงม้ามันก็ไม่ได้น้อยเลยแรงม้านี่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แต่แรงม้าก็575 71พูดผิดเดี๋ยวมันใช่ tier 2หรือเปล่าเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูใหม่ดิ เดี๋ยวลืมใช่ tier 2คันที่2เลยเนี่ยเอาไม่ใช่คันที่2นี่หว่าโอ้โหคันท้ายๆเลย คันที่เท่าไหร่วะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คันที่9นะครับผมระดับที่2คันที่9คันนี้ เมื่อก่อนมันเป็นรถ tier 3ครับแต่อยู่ดีๆโดน drop ลงมาให้เป็น tier 2แต่แรงม้านี่คือบอกเลยว่าไม่ได้น้อยครับ571แรงม้าและคือถ้าได้เซตจูนดีๆสักอันนี่บอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยรีดประสิทธิภาพ ในการทำคะแนนหรือว่าการ drift เนี่ยได้ค่อนข้างจะดีกว่า tier 2ด้วยซ้ำเลยเกือบเรียกได้ว่าทำได้ดีกว่าเกือบทุกคันเลยสำหรับรถคันนี้ผมแนะนำเลยครับสำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มต้นเล่นและหารถแบบ เอาไว้ฝึก drift อะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำรถคันนี้แล้วก็ ถ้าอัพเครื่องมาเต็มแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อเซตจูนของผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปขายให้ณตอนนี้เลยเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยไม่ลงเซตจูนให้เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปขายให้ตอนนี้เลย ผมจะเลื่อนไปที่การปรับจูนของฉัน แล้วก็เนี่ยผมขายไปแล้วเนี่ยเห็นไหมโอเคงั้นผมเดี๋ยวผมกดขายมาอีกรอบนึงก็ได้ โอ้โหขายแล้ว 1,144 เดี๋ยวผมกดรับรางวัลแป๊บนึง ได้มา5ทองเว้ย ได้อีก5ทองโอ้โหนี่ผมขายอะไรวะเนี่ยไปเป็นพันโอ้โหได้ทองโคตรเยอะครับ นี่คือข้อดีของการแต่งลายรถขายนะครับผมแล้วก็เซ็ตจูน นี่แหละเราจะได้ทองแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องเติม แต่ในการแต่งรถเนี่ยมันก็ต้องเสียทองอยู่ดี เพราะว่ามันต้องใช้ทองในการเขาเรียกว่า ปลดล็อก layer ให้มัน สามารถแต่งรถได้เยอะขึ้น มันได้ใช้ทองหรือเปล่าวะไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้โหทุกคนผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวผมเอาไว้กดรับทีหลังแล้วกันเดี๋ยวผมจะกดขายใหม่ให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับเซตจูน มาด้าคันนี้ โอเคชื่อนะครับผมตามนี้เลยนะครับชื่อ CoNela นะลองไปหากันดู BRZ เนี่ยจริงๆก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับมือใหม่เนี่ยแต่รู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถเติมใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่มีขายแบบธรรมดาแล้วนะ ใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าผมซื้อมาแล้วอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังขายเป็นเงินหรือว่ามันวางขายโดยใช้เงินในเกมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันโอเคตอนนี้ผมเลยลงขายเซตจูนไว้ให้ละนะครับผมชื่อ CoNela แล้ววิธีการค้นหาสำหรับคนที่ค้นหาไม่เป็นนะครับผมก็ให้ เอากดไปที่ตามการขายอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เลื่อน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 หาไปเรื่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนไปเรื่อยๆเลยเจอแน่นอน เชื่อมั่นในตัวผม <laughs> เชื่อมั่นอะไรวะ นะครับผมทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเอารถคันนี้เนี่ยไป drift แบบว่า drift ชิวๆกันเลยนะครับ drift ให้ทุกคนดูว่ารถคันนี้เนี่ยมัน drift ดีจริงหรือเปล่า drift ดีอย่างที่พูดไว้หรือเปล่ามันมีประสิทธิภาพที่จะเอามา drift แบบลง rank ได้ไหม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป drift ให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าไป ดูชุดแต่งเจ้ารถคันนี้ก่อนว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะครับผม อันนี้เป็นการปรับจูนนี่ว่า เราต้องไปที่ชุดตัวถัง และก็นี่ครับผมสำหรับอันนี้มันล็อกอ๋อชุดแต่งอันนี้มันต้องปลดล็อกอีเวนต์ก็คือต้องให้มีอีเวนต์มาเราถึงจะสามารถรับชุดแต่งนี้ได้นะครับผมที่มันเป็นรูปกุญแจ ชุดแต่งก็จะมีอยู่ประมาณ4ชุดแต่งครับผมชุดแต่งที่1 missile ครับผม missile ก็หน้าตามีประมาณนี้อันที่2ก็ประมาณนี้อันที่3ก็ประมาณนี้อันที่3ก็ค่อนข้างจะโอเคแต่ผมชอบอันนี้ นี่ครับผมมันใหญ่แล้วมันดุขึ้นมามันเหมาะกับรถ drift มากเลยสำหรับชุดแต่ง R&T น่าจะเป็น Liberty Walk นะในชีวิตจริงเพราะว่าเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยมันโผล่ออกมาค่อนข้างจะเยอะครับผมรู้สึกว่ามันโดดเด่นในเรื่องของแบบทรงรถมันดูเท่ขึ้นมา โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับชุดแต่งรถ RX8 คันนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป drift แบบด่านธรรมดากันก่อนการเล่นออนไลน์เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาทุกคน มา drift ออนไลน์ด้วยว่าถ้าเอามา drift ออนไลน์เนี่ยสำหรับเซตจูนเจ้ารถคันนี้ที่ผมลงขายไว้เนี่ยมันจะสามารถ drift ได้หรือเปล่า นะครับผมเพราะว่าถามว่าทำไมถึง พูดว่ามันจะ drift ได้หรือเปล่าก็เนื่องจาก ในการที่เราจะเอาไป drift เล่นออนไลน์เนี่ยคือบางทีมันก็เจอโค้งแบบเล็กๆอะไรแบบนี้ครับซึ่ง คือเวลาที่เราตามตูดคนอื่นเนี่ยคือเราก็ต้องแบบกระชั้นชิดแล้วก็ต้องเร็วด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเป็นเซตจูนแบบที่ผมปรับ ปรับแล้วก็ขายในตลาดแบบทั่วไปเนี่ยคือมันจะ เลี้ยวได้ช้าแล้วก็เลี้ยวได้น้อยแต่ถ้าจะเอามาเล่นออนไลน์จริงๆเดี๋ยวผมจะเซต อีกทีหนึ่งให้มัน drift ได้ดีกว่าเดิม นั่นแหละมีประมาณนี้แหละผมก็ไม่อยากจะพูดมากเลยไปด่านแรกเปิดด้วย ด่าน parking เอาเป็นด่านที่7ก็แล้วกันเพราะว่าด่านที่7เนี่ยมันค่อนข้างจะยาว คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ตัดเพลงใส่นะครับผมจะปล่อยให้ทุกคนได้ยินเสียงรถอย่างเดียว แล้วก็เสียงรถอย่างลั่นเลย ก็ไม่ลั่นมากนะ ก็น่าจะพอดีแหละมั้งรถคันนี้นี่มีทั้งหมด6เกียร์ครับ รถแรงม้า571แรงม้า เป็นรถที่ drift ดีในระดับที่คุ้มค่านะครับผมรถ tier 2แต่ drift ดีมากครับผมชอบเลยอ่ะถ้าผมไม่ชอบผมไม่มาแต่งลายเองหรอกรถคันนี้ ยาวไปครับวัยรุ่นฮะ คะแนนมันก็อาจจะไม่ได้แบบฉูดฉาดเหมือนรถ tier 4 tier 5นะครับ แต่ถ้าให้ไปเทียบกับ tier 3มันก็พอสู้ได้นะเป็นบางคัน นะมันอาจจะบืนได้ไม่สุดครับบางโค้งมันก็อาจจะไปได้ไม่สุดแต่มันก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับแย่มากๆอ่ะ ตีโค้งมาแบบนี้ครับผม ปั๊บ โค้งหักคืน ใครที่ไม่เคยใช้พวงมาลัย drift ก็ลองใช้ดูครับแรกๆเนี่ยผมก็แบบ drift ไม่เป็นนะเหมือนทุกคนเลย คือ drift จนท้ออ่ะใช้พวงมาลัยตอนแรกอ่ะ แต่พอแบบลองเล่นไปเล่นมามันได้เว้ย พอเล่นได้แล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกมันจะเริ่มจับทางได้เองครับ แล้วมันก็จะ drift ง่าย เฉียดจังหวะนี้ เวลาที่เรามา drift เก็บคะแนนแบบนี้เราไม่ต้องเข้า Apex ก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่ได้แข่งแบบ XDS อะไรแบบนี้ นะคะแนนก็ R1 ชิวๆไป ตรงนี้ backboard ไม่ติดฮะ แต่คะแนนนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม R1 ตลอดเลย นี่มันก็ R1 ได้เป็นบางด่านแหละจะให้ R1 ทุกด่านมันเป็นไปไม่ได้แล้ว tier 2นะครับผมมันรีดคะแนนได้ดีระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ดีถึงดีมากนะ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันด่านต่อไปกันเลยดีกว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วง ฮาโลวีนนะครับผมนี่เห็นไหมมีรูป เขาเรียกว่าหัวกะโหลกฟักทองนะครับผมในช่วงฮาโลวีนก็ ถ้ามันมาช่วงนี้เนี่ยคือจะบอกเลยว่าเวลาที่แต่งรถที่มองไม่เห็นครับไม่รู้ว่าวางลายอะไรไปบ้างครับผมมองไม่เห็นฮาโลวีนหมอกไม่รู้จะหนาไปไหนอ่ะจัดด่านโหดไปเลยครับด่านที่2มิลตันไรท์แต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนยางก่อนผมรู้สึกว่า ยาง 40% นี่ไม่น่าจะวิ่งสุดรอบนึงนะสำหรับด่านนี้มันยาวมาก ผมปรับมาเป็น100ด่านที่8ไม่ใช่ด่านที่6นะครับ โอเคมิลตันไรท์ด่านที่6มาผมก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาฮะ มิลตันไรท์ครับ ด่านในตำนาน เฮ้ยโค้งผิดโค้งผิด ผมกดปุ่มไม่ติดไงประเด็น ข้อความนี้ก็แจ้งเตือนซะเหลือเกินเวลาทำคลิปเนี่ย เวลาไม่ทำคลิปเนี่ยไม่เตือนอะไรเลยนะใครมาคอมเมนต์เนี่ยไม่มีอะไรเลยเงียบกิ๊บ แต่เวลาทำคลิปนี่โอ้โหเด้งเด้งดีจังเลย ชิบหาย ด่านนี้ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ ฝีมือเนี่ยเรียกได้ว่าตกไปเยอะครับ ตรงนี้สะบัดให้ได้เยอะที่สุดนี่คือช่วงเวลาที่เราจะเก็บคะแนนในด่านนี้คือทางตรงๆเนี่ยแหละครับ ทางตรงไม่ให้วิ่งตรงนะทางตรงต้องรีบนะ จะได้คะแนนเท่าไหร่ก็ช่างมันครับผมอันนี้ผมมาแบบว่าโชว์ประสิทธิภาพรถให้ทุกคนดูแบบ บ้านๆ ภาพกระตุกหรือเปล่าวะเนี่ย สะบัดไปเลยเยอะๆไม่ต้องกลัว จังหวะนี้สะบัดมาลงเกียร์5ดึงเบรกมือให้มันลากไปแบบนี้โอเคแล้วกูก็จะชนเอาอะดิ แม่อันนี้มันทางขึ้นเขาที่ฮาลือโหดที่สุด ด่านหนึ่งเลยก็ว่าได้ นี่ผมเซียนแล้วโค้งเนี่ย วิ่งมา120 104ก็สบายสบาย คะแนนตอนนี้ก็ไป 20,000 แล้วครับ R1 นี่ต้องทำให้ได้ประมาณน่าจะ 60,000 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่มันก็ไม่น่าจะถึงหรอก สัก 40,000 ไปผมขอสัก 40,000 ไป เฮ้ย เฮ้ย ดีนะไม่เสียคูณ5ไปก่อน ผมต้องใช้เบรกมือช่วยจังหวะแบบนี้ไม่งั้นมีชนเนี่ย ใช้เบรกมือลากมาเลย ตรงนี้ดึงเบรกมือไปเลยครับผมแล้วก็ลงเกียร์ดึงเบรกมือได้ดึงเร่ง เห็นไหมมันจะเนียน เราต้องดูจังหวะรถด้วยนะครับผมว่าถ้ารถมันจะไหล ไปชนเนี่ยก็ให้เหยียบเบรกแต่ถ้ารถมันไหลไม่ถึงโค้งให้ดึงเบรกมือ ตรงนี้ผมจะดึงเบรกมือให้มันไหลลงมาแบบนี้ครับผมแล้วก็ดึงไปที่เกียร์6โอเคแล้วก็ไปต่อได้ 40,000 นี่ชิวๆแล้วคะแนนตอนนี้ เอาสัก 50,000 ไป 50,000 นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจรีดแบบคะแนนเต็มที่นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นประจำครับ นิวตันไรในตำนานของเรา 50,000 นี้น่าจะถึงอยู่แล้วนะชิวๆไปเลยเนี่ย อะชุบ <laughs> โอ้เกือบพลาด มันเป็นอะไรวะกดลงเกียร์ไม่ติดกดขึ้นเกียร์ไม่ติด40,000 ไม่ถึง 50,000 48,000 โอ้โห ไม่เหมือนที่พูดไว้เลย นะครับผม ก็ด่านนี้ได้ตังค์เยอะพอสมควรเลยนะครับทุกคนเนี่ยได้มา 4,000 กว่าแต่ถ้าเราได้คะแนน R1 นี่จะได้มาประมาณเท่าไหร่ 6,000 7,000 บวกกับการดูโฆษณาไปอีกก็จะได้มาประมาณเกือบหมื่นครับทุกคนตาหนึ่งนะสำหรับด่านนี้ เป็นด่านที่เหมาะกับการเอามาเก็บตังค์มากเลยครับสำหรับคนที่เล่นด่านนี้เป็นนี่บอกเลยเก็บตังค์ได้สบายชิวๆแน่นอน ไปเดี๋ยวเรากดออกไปดูด่านอื่นกันดีกว่าเอาด่านอะไรดีอะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ drift ด่านอะไรที่มัน น่าสนใจอะนะ หรือว่าจะเป็นเอาอากินะอากินะผมว่า ไม่ไหวว่ะทุกคน ถ้าเป็นอากินะเนี่ยมัน ลองดูก็ได้ปะ ไหนๆก็มาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ขอลอง drift ให้ทุกคนดูสักหน่อย ผมก็อาจจะไม่ได้ perfect อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าผมแบบ drift ผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีชนบ้าง นะอาจจะมีเสียคะแนนบ้างแต่ผมจะพยายาม drift ให้จบรอบหนึ่ง โค้งนี้มีเสียว ไม่เนียนเลย ไม่เห็นเหมือนที่พูดไว้เลย FC จะบอกแบบนี้นะครับ <laughs> มัน drift ยากจริงมัน drift ยากจริง ส่วนมากคนอื่นเนี่ยเขาจะใช้พวกเขาเรียกว่า gyroscope ในการเล่น แต่ผมนี่แบบพวงมาลัยครับเพราะว่า gyro นี่เล่นไม่เป็นเลยครับปวดหัวเอียงโทรศัพท์ทีนี่คือแบบหมุนแบบเป็นเหมือนพวงมาลัยของแท้เลยครับ หมุนแล้วหมุนจนตีลังกา <laughs> มันไม่ชิน ตอนนี้เราก็ยังไม่มีการชนนะครับผม ก็ยังได้เรื่อยๆมี6เกียร์แต่ขึ้นเกียร์6ทีไรนี่รู้สึกว่าไปไม่ไหวสักทีครับผม คือแรงม้ามันดันไม่ถึงครับ เกียร์5นี่ก็ถือว่าแบบเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเกียร์6ไป เฮ้ยมันก็พอดันได้นะจริงๆ นี่ไงชนไป1 step เสียคูณ5ไปแล้วจังหวะนี้ นี่ มันต้องเล่นท่ายากสักหน่อย เจอโค้งยากๆมันต้องเล่นท่ายากให้ทุกคนดู โอ้โห เนียนกว่านี้ก็ขาขาวแล้วครับ <laughs> โอ้เอาเรื่องอยู่ว่ะวันนี้ นี่เป็นไง backward เล็กๆน้อยๆไป โอ้ฝีมือCoNelaเริ่ม comeback แล้วว่ะถึงแม้ไม่ได้เล่นนานแต่เขาเรียกว่า วิญญาณนัก drift ยังอยู่ในตัวตนของCoNelaอยู่ <laughs> นี่เป็นไง ถึงแม้จะ backward ไม่สวยแต่ก็ทำให้เราพ้นโค้งมาได้ <laughs> พูดไป เฮ้ยคะแนน 30,000 คะแนนอาจจะไม่ดีมากนะครับทุกคน โอ้โหผม drift เยอะไปว่ะ แต่ก็สามารถเข้าเส้นได้แบบสมบูรณ์แบบโดยที่เราชนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับแมตช์นี้ โอ้โห ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดไว้นะครับ โอเคด่านนี้ก็ทำคะแนนไปได้ 33,000 กับได้เงินมา 3,000 กว่าบาท ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะสำหรับด่านนี้บวกกับโอ้โหด่านเป็นด่านที่ยากพอสมควร มันควรจะได้ตังค์เยอะกว่านี้นะผมว่านะไปทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองด่านอื่นกันดีกว่า เอาเป็นด่านอะไรดีอ่ะตอนนี้ก็เล่นมาแล้ว2ด่านใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าน้องๆที่เล่นเกมนี้เนี่ยส่วนมากน้องๆชอบเล่นด่านไหนครับผมคอมเมนต์บอกพี่หน่อยพี่จะได้แบบว่าไปเล่นตามด้วยนะครับผมแบบว่าเอาด่านที่ทุกคนชอบอะนะไม่ใช่เอาด่านใดด่านหนึ่งมาเอาด่านที่ทุกคนชอบจริงๆอ่ะคือแบบ แล้วผมเอ้ยเดี๋ยวนะผมว่าผมต้องไปลองเล่นไม่ได้ลองดิด่านนี้ไม่ได้เล่นนานนะครับผม Pacific Hill ครับผมเป็นด่านในสหรัฐประเทศอเมริกาเอาที่กูพูดสลับกันแล้วตอนเนี้ย น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า ด่านที่ 5 หรือด่านที่ 6วะไม่มั่นใจ น่าจะเป็นด่านที่ 5 นี่แหละ ใช่ น่าจะใช่นะครับผม ไปครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในด่านลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่ลอสแองเจลิสนี้มันนิวยอร์กซิตี้เนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่นิวยอร์กนี่มันซานฟรานซิสโกหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจก็ช่างมันเถอะนะครับ กูมา drift รถกูไม่ได้มาชมเมือง ตรงนี้ backward มาอย่างนี้แล้วก็ไถถังขยะไปเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ยกล้อหนึ่ง step อ้าวแล้วอะไรวะนะอะไรติดมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ป้ายที่เรากวาดมาเมื่อกี้มันติดมาด้วยเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ้ยเชื่อ โอ้ย ออกไปสักที เนี่ยผมเลยพลาดเลยเห็นไหม โอ้โหดูคะแนนครับคะแนนวิ่งน้อยมาก เรา พ้นโค้งงูเลื้อยมาได้แบบ ชนไปหนึ่งครั้งเพราะว่ามันมีป้ายติดมาที่ตูดรถมันทำให้กล้องผมบั๊กแล้วผมมองยากเมื่อกี้นี่ หนีไปเลยทุกคนไม่ต้องสนว่ามันจะตกถนนนะครับเพราะว่าในเมื่อคะแนนเรามันยังไม่เสียคูณ5เราก็สามารถ drift ได้แบบต่อเนื่องเลย ไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยการ drift เนี่ยมันต้อง drift จากบนถนนอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ drift ยังไงไม่เสียคะแนนก็ drift ไปเลยอ่ะ ได้คะแนนมา 6,000 ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ R1 แต่เราก็สามารถ แบบว่าขับมาได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เราเนี่ยไม่ทำให้รถมันสะดุด นะครับผมถือว่าก็ดีในระดับหนึ่งนะครับผมดีในระดับหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนยางก่อนตอนนี้เพราะว่ายางมันเริ่มจะหมดแล้วเหลือ 26% เปลี่ยนไปเลยโอเคทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการที่ผมจะเอารถคันนี้ไปลองเล่นในโหมดออนไลน์ดูแล้วผมจะลองเอาเซตจูนแบบที่ผมยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรแบบที่ผมปรับแต่งไว้ก่อนหน้านี้ ลองไปเล่นในห้องออนไลน์ดู ว่าจะสามารถ drift กับผู้เล่นอื่นหรือว่า drift ในด่านต่างๆได้หรือเปล่าในห้องออนไลน์อ่ะ ด่านที่ผมชอบนะผมชอบด่านเอโทเก้ครับผมเป็นด่านที่มันมีจุดกระโดดนะครับ โอเค ถ้าใครอยากสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนี่รู้สึกว่าจะเสียรายเดือนนะ150 กว่าบาท นี่เข้าห้องออนไลน์มาแล้ว แล้วก็มีอิมเพรสซ่าใครไม่รู้จอดอยู่ ไป เฮ้ยได้ถ้าโค้งแบบเล็กๆแบบนี้ได้คือได้ครับผม ตรงนี้ครับผมให้ทำการพุ่งมาตรงๆแบบนี้ครับ โอ้โห มันจะชนเอาวะดิ แต่หลายคนชอบจะมาพลาดตรงนี้กันใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำผู้เล่นออนไลน์พลาดกันละดาว จะตามพี่เหรอน้อง จะตามพี่เหรอน้อง ผู้สับ6ไปไม่ไหวว่ะทุกคนต้องลงเกียร์5 เอาวะเทจัดๆโค้งเล็กๆแบบนี้ถือ ทำได้ดี ดีก็บ้าแล้ว ไม่ใครตามผมมาวะเสียงอืดอืดอืดอยู่ โอ้โหหล่อซะเหลือเกิน นี่ไง เจอทักษะขั้นเทพในการเข้าโค้ง ผมเริ่มจะเล่นเป็นแล้วสำหรับด่านนี้ รู้สึกชิลแล้ว อันนี้ถามว่า drift ไปเพื่ออะไรครับผมเล่นออนไลน์ก็คือ drift เอามันเฉยๆครับ หาเพื่อนมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ พอเล่นได้ แต่ถ้าจะไปให้เล่นกับผู้อื่นนี่บอกเลยว่าอย่าดีกว่าครับ ชนเละเทะครับผม สะบัดมาซ้ายขวาสับห้าไปจังหวะนี้กระโดดไปเลย นี่ให้กระโดดแบบว่าเอาล้อหน้าเนี่ยขึ้นไปตรงกำแพงเลยนะครับทุกคนมันจะแบบโดดข้ามได้พอดี แต่ถ้ารถเรามาช้ามันก็ไม่ข้ามนะต้องทำให้รถมันวิ่งมาแบบ อย่าให้มันดิฟเยอะก่อนที่รถมันจะกระโดดโอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า Mazda RX-8 ในวันนี้ถ้าทุกคนที่ ดูอยู่ในขณะนี้อยากจะลองซื้อมาขับดูผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถ tier ระดับต่ำๆที่ drift ได้ดีเกินคาด เอาง่ายๆคือ drift ได้ดีเกินราคาที่ มันควรจะจริงๆมันควรจะราคาแพงกว่านี้ด้วยซ้ำอ่ะ แต่คือนี่แบบทำประสิทธิภาพได้ดีและก็ราคาไม่แพงด้วยอยู่ในระดับ tier 2แต่สู้กับ tier 3ได้สบายลองซื้อมาเล่นดูครับผมสำหรับ Mazda X7 เอาทุย Mazda X8 คันนี้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนนะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ